มุมมุม จี ที เอ จี ที เอ เด้งเด้ง จี ที เอ เด้งแล้ว มุมมองดาวเทียม
นักรังยังมีเท้าพี่
ตันละยงตันละยงยงไรละนองกำปงตุมเปรต ตันละยงตันละยงยงไรละนองกำปงตุมเปรตมาขับแทรกเตอร์เสร็จแล้วดีไม่มีน้ำมันจะเติมยังไง <laughs> สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้กับช่องมิกาดีจีนะครับผมวันนี้ครับเราก็อยู่ในเกม Truck Simulator Ultimate นะครับ อ่าวันนี้นะครับเราก็มารีวิวตามคำขอนะครับรีวิวรถไถ New Holland นะครับ tg นะฮะหนึ่งหกศูนย์นะครับแหมเหมือนชื่อช่องผมเลยนะครับเขื่อน tg นะครับนี่นี่ครับรถไถก็ประมาณนี้นะฮะ เครื่องไม่ต้องแต่งนะครับแต่งแค่สีพอครับ นี่ครับผมแต่งได้แค่สีกับ อ่ามือนะฮะ ก็ไม่สักนะฮะเราแบบ แท็กเตอร์ไทยบ้านเนาะ ยอดจริงๆนะฮะโอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปขับกันเลยแล้วกันนะ คันนี้ผมซื้อมาในประมาณราคาประมาณหนึ่งร้อยหกสิบนะฮะ ครับเดี๋ยวเข้าเกมเลย อ่ะ นี่ครับสตาร์ทให้เลย
Let's get started. Drive safe.
ไม่ต้องกลัวนะครับผมมีพ่วงเรียบร้อย ความเร็วนะครับคันนี้ก็ตันที่หกสิบนะ นี่ครับในรถนะฮะประมาณนี้นะ รถไถก็ไม่ได้แย่นะฮะ แต่ก็แย่ <laughs> แย่ที่ความเร็วนะ นี่ ขับช้าๆครับนะไม่ต้องกลัวรถชนอะไรเลยรถไถ ขับช้าๆชิวๆนะฮะคลิปนี้อาจจะไม่นาน
Turn left.
มีมี่มีมี่ออย ไฟแดงครับถ้าเป็นบ้านนอกนะ คือแบบไม่ใช่ชานเมืองมันเนี้ยเออรถไถจะแบบขับบนถนนเลยเหมือนนครบ้านผม รถไถสีฟ้าไม่รุ่นไหนนะคูโบต้าเต็มถนนเลยเขาทำนานะบ้านผม ยังมีนาข้าวนะครับภาคใต้เนี่ย <laughs> นะครับ โอ้ยะสมจริงเหลือเกินนะแต่ว่ามันแหลกนิดนึงนะถ้าเป็นใหม่ก็ฝากถึงเกียร์ <laughs> ลุดลุดลุด แต่ว่ารถคันนี้ระยะโค้งคือแบบโอ้เลี้ยวลุกได้ปั๊บอะ สมใจอยากเลย เขาได้ตันหกสิบนะ <laughs> โอ้ยความเร็วแม่เอ้ย ตายตายตายความเร็ววันนี้ตาย โอ้ หักหักต้องหักนิดเดียวนะรถนี้เลี้ยวไว มุมมุม จี ที เอ จี ที เอ เด้งเด้ง จี ที เอ เด้งแล้ว มุมมองดาวเทียม วัยรุ่นหนุ่มสาวครับประมาณนี้นะ ก็ก็พอใช้ได้นะความเร็วก็ นะครับก็สมกับเป็นรถไถแหละรถไถอะไรขับเป็นร้อยโลอ่ะเออหกสิบก็บุญเลยนะฮะ ข้างหลังก็ทุก ดินนะ แต่ว่าไม่ได้ขนดินนะ ทุกรอบเลยทุกคนขนดินไป ว่ารู้ว่าเราขนดินแต่เราไม่เห็น
Exit right.
กินน้ำส้มก่อน อ่ากระดกกระดกน่าจะแบบไฮเนเก้นอย่างเงี้ย <laughs> อย่ามาเล่าเบียร์ตรงนี้ไอ้เสือ ครับเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา ลงสะพาน เอ้ยลงทางด่วน ระยะเลี้ยวลำบากนะฮะรถนี้เลี้ยวไวเหลือเกิน แต่แต่ความรถมันเล็กนะ มันไม่ยาวเหมือนเทรลเลอร์ นี่ขนาดลงเนินแล้วเขาเดินมันยังหกสิบ ไม่กล้าให้เดินมั้งเหรออุ้ยรถบัสใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็น เอออย่าเบียดอีก ทักษะที่ขับมาตลอดห้าปีใช้คุ้ม อืมปาเราแล้ว มึงขับอย่างนี้โดนด่าตายโอ่งแล้วไอ้บ้าวขับไปนี่โดนด่าตายแล้วมึง ขออนุญาตด่าภาษาใต้ <laughs> โอ้เพิ่งรู้มีแตรกัน อ๋อ ขับอะไรไม่ดูประมาณการเรือเลย ข้างหน้าเป็นอุบัติเหตุครับรถไหลชนนั่นแหละ รถยนต์สองคันชนกันนี่แทรกเตอร์ยังรอด ไม่รู้งี้ขับแทรกเตอร์วะ <laughs> หยอก เดี๋ยวปิดคอนโซลก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัย นี่ คนที่มีตังค์กันนี่ต้องมาขับแทรกเตอร์ตาย ยังไกลไหมเนี่ย โอ้ยังไกลทุกคน แปดนาทีน่าถึงนะผมว่า แปดนาทีครับใส่โฆษณาได้พอดีนะ
Exit right.
เออบางเกมอะขับเร็วเร็วอัดแค่สี่นาทีต้องอัดอีกรอบหนึ่งเพื่อให้ครบแปดนาทีนะ สุดท้ายอะไรเกมนี้เกมเดียวหกนาทีแล้ว <laughs> เอาตายยังไม่พูดถึงตอนที่ผมตัดปิดคลิปแล้วว่าแบบแหลงจบปันเนี้ยไอ้ยะ แปดนาทีผมว่าถึงไม่นับ intro ด้วยแล้วนะถึงแน่นอน <laughs> โอเคครับเลี้ยวขวานะรถคันนี้จะมีแรงขึ้นรอดไหมนะครับ แรงลงไม่ค่อยมีแรงขึ้นยังไง มาเดี๋ยวลองดู ไม่ค่อยไว้ใจรถคันนี้อยู่ด้วย แรงขึ้นอืมอืม ตรงนี้ต้องหักยาวแล้วคนโอ้ไม่ค่อยถนัดตรงเนี้ย โอ้ไม่ค่อยถนัดเลยโอ้ยแหลก แต่ชีวิตจริงขับคันนี้นะโอ้โห ก็ต้องขับแหละไม่ ทุกคนก็รู้อยู่พวงมาลัยชีวิตจริงไม่ใช่ปันนี้ <laughs> พวงมาลัยชีวิตจริงหมุนยาวได้เลยไอเนี้ยต้องมาหมุนสองสามทีแล้ว มันเร่งไม่ได้แล้ว ข้างหน้าเกิดอะไรขึ้นครับ ข้างหน้าเกิดอะไรขึ้นครับรถชนนะฮะ รำคาญเลย ไปไป อ๋อไอ้บอสไอ้บอส ไอ้บอส แล้วกูจะไปเพื่อนี่ เอาไปแล้วไปแล้วเอา ชนทีนึงไปเลยเอา ตาย ทำอย่างนี้ตาย เข็ดแล้วเกินนี่กูนอนเล่นโคตรเข็ดเลย อ่าต้องขับอีกโอ้ต้องข้ามแยกกันแล้ว น้ำมันน้ำมันหมดเร็วไหมอะไรก่อนสิ น้ำมันก็ พอใช้ได้นะครับครึ่งถังนะช้าปานนี้ยังเอาครึ่งถังอีกโอ้โหงกจังวะ แอร์ก็มีนะ ลงจกได้ไหม ฮะ เอ้าไม่มีจกเหรอ เอ้าตายแล้วแท็กเตอร์ไม่มีจก ลงจกไม่ได้ด้วย นะมันประตูมันอยู่สองข้างเลย เออแท็กเตอร์ลงม่านได้โอเคแท็กเตอร์ปัดน้ำฝนได้ไหมก็ยังปัดได้ เดี๋ยวผมว่าผมจะลองไปเล่นด่านที่แบบสภาพอากาศแย่แล้วครั้งอะ สภาพอากาศแย่สุดที่ผมเคยเล่นมาตอนนั้นตอนนั้นเกมเปิดตัวใหม่ๆเลย ตอนนี้เปิดตัวสภาพอากาศใหม่ๆผมเล่นผมเจอผมเกลียดมาก เป็นด่านหิมะ อืมเป็นด่านกลางคืนที่มีพายุหิมะ แล้วมันไม่เห็นอะไรเลยทุกคนมันมืดมาก มันพายุเนี่ยหิมะที่มืดมากแล้วก็ต้องระวังทุกคนมันจะมีรถกวาดหิมะอยู่อะ แล้วมันอยู่กลางเลนอะแล้วผมอยู่ขวาแล้วอะ ผมก็ขับมาเร็วไง ผมก็ไม่เห็นอะไรหรอกชนป้าง ยากจริงแต่นั้นทุกคนเอ้ยอย่าไหวรอดมาได้ผมภาวนาเลยเอ้ยเมื่อไหร่กูจะจบเนี่ยอยากกลับ อยากไปนอนแล้วตอนนั้นผมเรียนออนไลน์ไงเรียนออนไลน์มาเหนื่อยๆแล้วมาเล่นเกมนาดเกมอยู่แล้ว ไว้เล่นจบไอ้จ้ะรับพอดีเพราะ เนี่ยลงลงเนี่ยอุตส่าห์ลงลงควรแล้วทำไมความเร็วมันยังไม่ไม่เพิ่ม หกสิบเอ็ดแล้วโอเคลงควรความเร็วเพิ่มนะ เดี๋ยวเราจะทำแท็กเตอร์โดดโดดควรนะ
Continue straight.
โดดควร อืมไม่โดด อืม กลัวทำไมไฟแดง ไม่เอาค่าจ้างค่าจ้างต้องเอาเต็มนะฮะ ไฟแดงต้องกลัวนะค่าจ้างต้องเอาเต็ม ขับไปเลยครับ อะไรก่อนกูใคร นี่ขับแบบไม่สนกฎหมาย ไปแล้ว เก้านาทีแล้วโอ้โหโคตรไวเลยพี่น้อง
Turn right.
เลี้ยวขวาครับ เราจะเลือกวิธีการจอด โดยการ
You have reached your destination.
ถอยหลังเข้า <laughs> โอ้โหลืมไปเราไม่ได้ขับรถยนต์ ไป ไม่ต้องจอด โอเคครับทุกคนนะครับจบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวรถแทรกเตอร์นะครับ tg นะฮะ <laughs> คันนี้นะครับผมบอกเลยว่ามันเหมาะสมกับการขี่เล่นนะฮะใครอยากขี่เล่นเนี่ยเออซื้อมาได้เลยนะครับแบบไม่ชอบแบบความเร็วมากเนาะสำหรับใครที่จะขี่หาตังค์นะครับผมแนะนำนะฮะอย่าเอาคันนี้ครับ ช้าครับ <laughs> นี่ขนาดทางใกล้ๆนะเนี่ยถ้าผมเหยียบรถบรรทุกผมเหยียบร้อยยี่มาแล้วนะผมเหยียบร้อยหกร้อยสองร้อยมาแล้ว <laughs> นะครับนะคันนี้ไม่เหมาะกับการบรรทุกนะฮะเหมาะกับการขับเล่นมากกว่าเนาะโอ้ยครับคันนี้นะครับก็ราคาร้อยหกสิบนะฮะก็ใครชอบนะครับก็ฝากกดไลค์ subscribe พี่กับดีจิมนะครับใครอยากให้ทำคลิปอะไรนะคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับผมนะฮะสำหรับวันนี้ครับปิดเครื่องก็ลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับร้อยแรงกันไปน้องเฮ้อ
ชัยภูมินั้นก็มีของแปลกภูแฝกภูผาตาดตอน เสียงน้ำตกดังยนยนน้ำตกตาดตอนไปเที่ยวใหม่แก้มแดง หน้าฝนตาดตอนนั้นตกแรงถึงหน้าแล้งบ่มีน้ำ